สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอฟ ซี Mitsubishi Mirage นะครับ กับบอดี้เดิมแล้วก็ตัวนี้เป็นบอดี้ใหม่ ในรุ่น Mirage RALLIART นะครับฉลอง หกสิบ ปีของมิตซู นะครับอ่า มาดูด้านหน้า นะครับ กับตัวเดิมนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านข้าง อันนี้เป็นตัวเดิม นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านท้าย อ่ะมาดูกันนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะมีด้านหน้านะครับไฟชุดไฟฮะ ไฟเขาจะปรับใหม่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กันชนหน้าด้วยนะครับเห็นไหม มันจะเป็นตัวทรงสปอร์ตมาเลยมี เติมตัวนี้เข้ามานะครับจากตัวเดิมก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ซุ้มล้อ นี้ด้วย แล้วก็เส้นตัดตรงนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้จะไม่ค่อยชัดนะครับจะไม่ค่อยนูนมาก โอเค กระจังหน้าก็จะมี เส้นตัดดำ ดำตรงนี้แล้วก็มีสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ครีบเส้นนี้ นะครับเพิ่มเข้ามาเหมือนตัว นิวปากับนิวไททันนะครับ อ่า ส่วนอื่นๆด้านบน โครงหลังคาเซ็ตน่าจะเป็นเซ็ตเดิมนะครับ แต่ว่าด้านหลังมาดูด้านหลัง แต่ตรงนี้เขาจะเพิ่มมาสติกเกอร์นะครับเป็นชุดแต่งเลยนะครับพ้องบังโคลน บังโคลนหน้าหลังนี่ นะครับ แล้วก็คำว่า RALLIART นะครับ กับซุ้มล้อเป็นแบบตัวแคปล่านะครับ พลาสติกแข็ง อ่ะมาดูด้านด้านด้านหลังหน่อยบอดี้หลังนะครับ บอดี้หลังเปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนเยอะอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเพิ่มตรง ตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีขอบดำตัดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขอบดำตัดแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มี แอล อี ดี นะครับด้านท้ายแล้วก็ไฟเรียงกัน นะครับ แล้วก็ชุด ด้านหลังสเกิร์ตหลังเนี่ยก็จะมีไฟ อันนี้เป็นไฟสะท้อนแสงนะครับแล้วด้านล่างก็จะมีตัวนี้ครีบ แต่งมาให้นะครับ สังเกตดู ว่าจะประมาณนี้เลย อ่า แต่รุ่นนี้รุ่นเดิม ถ้าเติมสเกิร์ตตัวมีท่อคู่ ด้านข้างด้านหน้าก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ใครแต่งแต่ว่านี่ผมมาให้ดูบอดี้ตัวเดิมกับตัวใหม่ว่ามันมีความแตกต่าง มากน้อยเพียงใดนะครับอ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว นี้ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แบบจัดเต็มเลยเพราะว่าเพิ่งได้ รับรถมานะครับ โอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย สวัสดีสวัสดีครับ